สบายดีทุกคนมือานนี้กะพบกับทรงคิดบ้านสวนพ่อจะมาใส่เบ็ดตามท้องอท้องหน้าคือเก่าพี่น้องพี่กายนี่ก็เคยใส่ละบนเนี่ยเทว่าได้ลายกระดุกปะคอมือนนี้กะมาลองเบิ้งลุ้นเบิ้งมาพ้ันว่าสิโอเคคือตอนตะกี้อย่บเอเเ้โอเคขั้นนี้จะถึงขั้นแรงแล้ขั้นแรงแห้งมานเว่ามาขับแน่นอนหนึ่งปกติอาจจะมาใส่ไว้แต่ตอนประมาณหกโมง จะเว่นก่อนจะเว่นกําลังสิตกไปแล้วมาก็พ่อมาพี่น้องเอ้ยมากวนอยู่ว เ็ตกี่กี่เดอนยะเดอนเน็ตคอ,อดคอด,อด,อด,อดจลดใส่เป็ตเลยเก็บใส่แบบสิ้นเปลืองนะตัวนี้เาานียมาแน่เี่จะเดือนอเรียงเาหล่อนครบพอ่อใส,ใส่อาค่ใส่ประมาณห่างกันรยะประมาณสมต 过来。嗯 hết rồi heo các là gì nó, Nhịp Và bà tôi lấy hết màn đi Và xương Và xương nói Tôi lấy lên à, sươn. À, sươn

ปีปรูกน้อยนต่ทองฟุงเน,นี่นยมันกำลงังไข่นะจังเนี่ย กระดิ่งล้วละลูกน้อยเืออื่นคือืน่นเลยเพื่อนสวยงามเพื่อนก็เป็นปังใหญ่คื้นเลยเสนน้นลงมาเลยลูกน้อยโออได้ประทุงใหญ่ไปลยลูกน้อยครับ,ดรบดได้ไหมตีความได้มันมนันตโซเล็กแห่งมนันโต กระดุกนี่นะก็และของปีสบายดียามเส้าบรรยากาศตอนเส้าบรรยากาศดีนะพี่น้องนะวันนี้ก็เอาหอยามมากูเวทละมารู้น้ำกันว่ามันจะได้หรือว่าบบได้จะมาหรือว่าบบมาเนาะเพอาได้ใส่เวทไว้แต่เมื่อคืนนี่พวเอเอจะมากับมายาม ยามเบิ้งว่ามันจะมานหรือบอมนันขั้นเล็กๆเฮ้ยโก่งๆมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลายอย่างวะเฮ้ยปเข่งไปจ้ะเฮ้ยปลากุดปลากุดจับจับแล้วเอาลงจับก้อนเลย

ดุนบึงคันต่อไปแล้วกันเป็นอย่างไรใส่ไว้แต่คืนนี่พพืะ่ะค้านมายามกลางคืนกันเลยเมื่อยน,นอนแหงก็ได้บอกใส่ยามเนเช้าๆอได้เพื่ได้ก็ะยำกัน

ตา <ส van. S 2> บมด <contra> แมันเป็นยังองเด็กรถรถลำบากใ่ไว้เด็กคืนนี่ปุ๊โหดุดเดือบหมดเยอะุดแล้วอันเดโอ้โหอ้วีดายเด็กดุดพัน Cepat ya, deh. bumi ini deh.

Chị oh, bà luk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  bà rúc, bà rúc bà rúc ngay bà rúc phân luk oh, oh. bà luk bà bà luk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  bà bà luk bà bà ปลาลูกพัน์ไปเีปน่อตลงบางไงปลาลูกพัน์ไปได้รุดมา,นา,นา,นมาเนีย่ยเห็นไหมเงียบนะเกตไปโอ้เกตซูท้ายคลิปอีกเป็นดิดอ่ะเยู่อย่างเดียเงียงกันนะ

ไปแล้วไหมจะไปอะกับคืนเนาะกับกับอะไรอเงี้ยี๊ปับคืนมาเลยจะมาละ วะบัดเท่นี้พี่น้องจบคลิปไว้พอเท่นี้ถือว่าประมาณนี้มาอยู่ใหญ่ตัวเดียวแล้วก็ปลาดัดกดตัวเด้2ตัวนี่ครพอได้ปิงอยู่ครับเสาอ่ะ่กับตําบักัวเอาปิดคลิปน